ชุมชนบ้านใต้ร่วมพิธีส่งมอบศาลาพักคอยที่สร้างจากขยะ เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายในโรงเรียนบ้านแหลมหอย ชาวบ้านชุมชนบ้านใต้ได้ร่วมกับมูลนิธิ อี ทู ซี ธนาคารปูม้าบ้านใต้ ซี พี โอ คณะครูและคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านแหลมหอย นำโดยนางมนพันธ์เพ็งทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแหลมหอย นางสาวสุพิญญาศรีทองกุล รองนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย นายเรืองนามใจกว้าง ประธานมูลนิธิเกาะสีเขียว นายวิวัฒน์นินวัชรมณี สมาชิกสภาเขตสองจังหวัดสุราษฎร์ธานี เนื่องในโอกาสเข้าร่วมพิธีรับมอบศาลาพักคอยที่สร้างจากขยะ ที่จัดสร้างขึ้นบริเวณด้านหน้าโรงเรียนบ้านแหลมหอย เพื่อใช้เป็นสถานที่นั่งพักคอยรถโดยสารโดยในพิธีได้จัดนิทรรศการถึงการนำขยะมารีไซเคิลเพื่อนำมาก่อสร้างศาลาพักคอยแห่งนี้ โดยนางสาวสุพิญญาศรีทองกุล รองนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุยกล่าวว่า ปัญหาขยะล้นเมืองเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องให้ความใส่ใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งขยะจากพลาสติกที่กำจัดได้ยาก ทำยังไงก็ไม่หมดไปจากโลกนี้สักที เพราะคนส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยตระหนักถึงพิษภัยของมัน ที่มีผลกระทบโดยตรงต่อสิ่งแวดล้อม ระบบนิเวศ รวมทั้งชีวิตมนุษย์และสัตว์หากจะกำจัดพลาสติกให้ลดน้อยลงหรือค่อยๆหมดไป นอกจากจะต้องร่วมมือการเปลี่ยนวิธีการบริโภคและวิธีกำจัดขยะอย่างถูกต้องแล้ว เรายังต้องร่วมมือกันเพื่อคิดค้นนวัตกรรมในการแก้ปัญหาวิกฤตจากขยะพลาสติกกันอย่างจริงจัง เช่นที่ชุมชนบ้านใต้ได้ร่วมกับหลายองค์กรในการจัดสร้างศาลาพักคอยที่สร้างจากขยะแห่งนี้ พร้อมทั้งได้ประกาศความร่วมมือเพื่อพัฒนานวัตกรรมในการกำจัดขยะพลาสติกแบบถาวร และนำไปใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นทั้งเจ็ดตำบลของอำเภอเกาะสมุยสำหรับการนำขยะมาจัดสร้างศาลาหรือสิ่งปลูกสร้างที่มีสิ่งประโยชน์ จะเป็นการลดปริมาณขยะเข้าสู่ระบบการกำจัดได้เป็นจำนวนมาก ที่สำคัญศาลาพักคอยที่สร้างจากขยะจะทำให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ใช้ประโยชน์
สำหรับกิจกรรมโครงการในครั้งนี้นะคะ ซึ่งเป็นความเข้มแข็งของตัวโดยเฉพาะชุมชนบ้านใต้แห่ง
อ๋อ
ใช้ใช้ก็ใช้ใช้
ไอ้นี่ผสมกับอะไรไม่ผสมกับปูนหรือยังไงอ่ะผสมปูน
ปูนปูน ปูนกับขวดแก้วขวดแก้วเป็นพวกขยะ
อ๋อ เออก็คือเอาขยะมาผสมกับปูนและอัดอัดอัดเป็นแท่งอย่างนี้